กำนันมาแล้วก็จะทำพิธีเลย แต่ก็ไม่รอนะ ไม่ได้รอนะ ได้เวลาก็ทำตามเวลา
ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดร่วมพิธีเปิดงานปิดทองฝังลูกนิมิต ณ วัดคลองใหญ่ ตำบลทุ่งนนทรี อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีของวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ท่านเจ้าคุณพระบุรเขตธรรมคณี เจ้าคณะจังหวัดตราด ร่วมเป็นเกียรติเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ และนายชนะเอี่ยมแสง ผู้ว่าราชการจังหวัดตราด เป็นประธานงานบุญฝ่ายฆราวาส ในพิธีเปิดงานปิดทองฝังลูกนิมิต ผูกสีมา ณ วัดคลองใหญ่ ตำบลทุ่งนนทรี อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราด โดยมีพระอธิการบุญคง อิสระยาโน เจ้าอาวาสวัดคลองใหญ่ พร้อมพระเถรานุเถระ และพระสังฆาธิการ เหล่าข้าราชการ ตำรวจ และประชาชนในพื้นที่เข้าร่วม วัดคลองใหญ่ ตำบลทุ่งนนทรี อำเภอเขาสมิง จังหวัดตราดแห่งนี้ สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด แต่เดิมนั้นเป็นเพียงที่พักสงฆ์ ต่อมาได้รับการอนุญาตประกาศให้เป็นวัด ได้ใช้ชื่อว่าวัดคลองใหญ่เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า วัดคลองใหญ่แห่งนี้ได้รับความร่วมมือร่วมใจด้วยแรงศรัทธาจากพุทธศาสนิกชน ร่วมกันสร้างอุโบสถให้เป็นที่ปฏิบัติกิจของสงฆ์ตามพระพุทธบัญญัติ เพื่อเป็นที่ปฏิบัติศาสนกิจของพระภิกษุสงฆ์และบุญพิธีของพุทธศาสนิกชนทั่วไป หลังจากเสร็จพิธีกล่าวเปิดงาน นายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดกดปุ่มพิธีเปิดผ้าแพรป้ายงานปิดทองฝังลูกนิมิตเป็นปฐมฤกษ์ จากนั้นได้ร่วมปิดทองฝังลูกนิมิตภายในอุโบสถ แล้วจึงเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนบำเพ็ญกุศลต่อไป สำหรับการจัดงานพิธีปิดทองฝังลูกนิมิตของวัดคลองใหญ่ตำบลทุ่งนนทรีในครั้งนี้ มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ หก ถึง สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สำหรับพุทธศาสนิกชนท่านใดที่อยากร่วมบุญทำบุญปิดทองฝังลูกนิมิตในครั้งนี้ สามารถร่วมทำบุญได้ตามวันดังกล่าว
ก็ต้องผ้าป่าลอยฟ้าสร้างโบสถ์กัน เออ ทางก็ อนุโมทนาสาธุ แต่นี่พร้อมด้วยกำนัน เออกำนันคนนี้กำนันตำบลแสนตุ้ง